พลพรรคนักปรุง สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็ยังอยู่กับเรื่องราวของเด็กเส้นครับและเมนูทั้งสองเมนูเป็นเมนูที่น่าสนใจมากครับเมนูหนึ่งดัดแปลงมาจากอาหารที่ส่วนตัวแล้วผมชอบมากๆนะครับรสชาติไทยๆจีนๆนิดนึงนะครับอีกเมนูหนึ่งเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นเมนูเส้นประจำบ้านตั้งแต่เด็กแล้วครับคุณแม่ชอบทำมากสามารถทำเยอะๆแบ่งกันทานได้หลายๆคนด้วยจะเป็นเมนูเส้นอะไรกันบ้างนะครับท่านผู้ชมต้องอดใจรอนิดนึงก่อนที่จะมาพบกับผมในครัวครับ
พลพรรคนักปรุง
กลับมาอยู่กับเด็กเส้นนะครับวันนี้เรื่องราวของเส้นเมนูแรกเป็นเมนูแบบรสชาติที่เราคุ้นเคยหลายๆคนชอบด้วยผมได้แรงบันดาลใจจากปูผัดผงกะหรี่นะครับเมนูนี้ได้แก่เส้นจันทร์ปูนิ่มผัดผงกะหรี่เดี๋ยวเรามาทอดปูกันดีกว่านะครับแต่มาดูน้องปูของเราก่อนเอาตรงตะปิ้งสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับออกครับท่านผู้ชม แล้วก็ต้องเอาเขาเรียกว่าอะไรครับฟองน้ำเขาอยู่ตรงใต้ใต้ขาตรงนี้ครับ ตอนนี้นะฮะเราต้องเอาออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวผมหั่นเป็นชิ้นนะครับคุณผู้ชม นะฮะ อาละหั่นครึ่งตัวในการทอดปูนิ่มนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมีเกล็ดขนมปังนิดหนึ่งนะครับมาดูกันดีกว่าครับเกล็ดขนมปังนะครับ นี่น้ำมันก็ต้องมีด้วยก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องอุ่นน้ำมันไว้ก่อนเราอุ่นน้ำมันไปที่สักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับซับน้ำให้แห้งดีๆเลยนะครับท่านผู้ชม ชุบแป้งแห้ง เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ชุบไข่ไก่ครับแล้วก็มาชุบด้วยเกล็ดขนมปังพร้อมทอดแล้วครับท่านผู้ชม น้ำมันก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะครับอย่าไฟแรงมากเกินไปนะครับเพราะว่าเราอยากให้น้ำในปูนิ่มเนี่ยหายไปใช่ไหมครับเราต้องทอดใช้เวลานิดหนึ่งได้แล้วครับในน้ำมันรำข้าวเนี่ยมีไฟโตสเตอรอลอยู่ซึ่งไฟโตสเตอรอลเนี่ยเป็นสารที่ช่วยทำให้ลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลเข้าสู่ร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ผมทอดของทานเนี่ยและใช้น้ำมันรำข้าวเนี่ยทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพเลยว่าดีต่อสุขภาพแน่นอนที่สำคัญคุณผู้ชมเกล็ดขนมปังพลดูดิไม่รู้ได้ยินเสียงป่ะคือเขาไม่ได้กรอบอย่างเดียวนะเขาไม่อมน้ำมันด้วยเขาก็จะมีน้ำปูผัดผงกะหรี่นะครับอ่ะเรามีผงกะหรี่นะครับผงกะหรี่ไทยๆอย่างนี้แหละ ผมใส่น้ำมันหอยลงไปด้วยน้ำตาลใส่นิดหน่อยก็พอครับคุณผู้ชมผมไม่อยากใส่น้ำตาลเยอะเพราะว่าครึ่งช้อนชาก็พอเพราะอย่างหนึ่งก็คือว่ามันขึ้นอยู่กับน้ำมันหอยที่เราใช้ครับคุณผู้ชมว่าน้ำมันหอยยี่ห้อที่เราใช้เขามีความหวานแค่ไหนอันนี้คุณผู้ชมต้องระวังนะอ่ะส่วนที่เหลือเนี่ยบางคนเขาก็ใส่ กะทิบางคนเขาก็ใส่นมข้นจืดนะครับผมใส่เป็นนมข้นจืดไปแล้วกันบางคนเขาชอบใส่น้ำมันพริกเผานะครับแต่วันนี้ผมใส่เป็นน้ำมันพริกขวดเล็กๆแบบนี้ของญี่ปุ่นเขาจะเผ็ดกว่าเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมระวังอย่าใส่เยอะมากก็สักสักเจ็ดหยดนี่ก็คือถือว่าเผ็ดมากละผสมให้เข้ากันตรงนี้เราก็ได้แบบว่าเหมือนซอสปูผัดผงกะหรี่นะครับ ผมใช้ไข่ฟองหนึ่งนะครับอันนี้เราเตรียมให้พร้อมก่อนเลย ในไข่ฟองนี้เราก็อยากให้มีรสของปูผัดผงกะหรี่ลงไปด้วยใช่ไหมครับ ตรงนี้น้ำซอสที่ผมผสมไว้แล้ว เราใส่ไปสักส่วนหนึ่ง พอใส่ลงไปแล้วเราก็ตีให้เขาเข้ากัน เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะใช้เป็นเหมือนซอสไข่นะครับคุณผู้ชมน่าทานนะ เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากจะมาทำอาหารด้วยกันตอนนี้มีกิจกรรมดีๆนะ ซึ่งเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังดีกว่า นั่นก็คือเรื่องของกิจกรรมการเรียนทำอาหารเมนูทูน่ากับ Nautilus Light นะครับ โดยที่ว่าพลเป็นคนสอนเองครับ เพียงแต่คุณผู้ชมนะไปซื้อ Nautilus Light มาทาน แล้วก็เก็บฉลากเข้ามานี่แหละ เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์บอกเหตุผลมานิดนึงว่าทำไมอยากมาเจอกัน อยากมาทำอาหารด้วยกันนะครับ แล้วส่งมาตามที่อยู่นี้ เราจะประกาศรายชื่อในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม นะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาผัดกันแล้วดีกว่า ก่อนอื่นใส่น้ำมันรำข้าวอีกเช่นเคย สองช้อนโต๊ะได้นะครับ แล้วก็เจียวกระเทียมให้หอม อันนี้กระเทียมเนี่ยผมสับไว้แล้วนะครับอ่าพอกระเทียมเริ่มหอมแล้วผมใส่นี่ลงไปครับ หอมใหญ่ หอมใหญ่นี่เราหั่นเป็นเส้นๆนะครับ ใส่ของที่ค่อนข้างจะสุกยากลงไปก่อน อันนี้เป็น celery นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บก็ใส่เส้นจันทร์ปกติเส้นจันทร์จันทร์คุณผู้ชมต้องแช่น้ำนิดนึงให้เขาเส้นเขานุ่มนะครับ อันนี้แช่น้ำมาแล้วนะครับ เราจะเค้าน้ำมันนะครับ ให้เคลือบเส้นจันทร์อ่าพอผัดสักนิดนึงนะครับ เราเติมน้ำซอสลงไปแล้วนะครับ อย่าสลับกันนะครับ ตัวนึงเป็นไข่ตัวนึงเป็นน้ำซอสนะครับ อ่า เสร็จปุ๊บนะครับ พอน้ำซอสซึมเข้าเส้นแล้วเราโกยเส้นมาไว้ด้านข้างๆนะครับ อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็ใส่เจ้าตัวไข่ของเราลงไปไว้ด้านล่างอย่างนี้ครับ แล้วเราก็คอยให้ไข่สุกนิดนึงนะครับเอาละประมาณนี้เท่านี้พอแล้วครับท่านผู้ชม เรากลับเส้นของเรากลับมา แล้วเราก็ใส่เจ้าปูนิ่มของเราลงไปทั้งหมดเลยครับ ผมใส่พริกชี้ฟ้าลงไปเลยนะครับคั่วให้เขาเข้ากันนะครับ แห้งๆจะได้อร่อยๆนะครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมนะครับ อันนี้เป็นต้นหอมญี่ปุ่นนะครับ ซอยฉลับลงไปนิดหนึ่งครับเอาละครับท่านผู้ชมน่าทานแล้วครับอ่าจะแต่งจานนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นจันทร์ปูนิ่มผัดผงกะหรี่เมนูเส้นเมนูแรกของวันนี้ที่นำมาฝากนะครับ เดี๋ยวในช่วงหน้ามีเมนูเส้นที่ผมชอบมากเลยครับ แม่ทำให้ทานตั้งแต่เด็กจะเป็นอะไรสักครู่เดียวครับ
พลพรรคนักปรุง
เมนูเส้นนะครับ เมนูที่เด็กเส้นอย่างพลนะครับทานมาตั้งแต่เด็กคุณแม่ทำให้ทานครับ ที่บ้านเนี่ยชอบทำเพราะว่าพอทำครั้งหนึ่งทำได้เยอะๆนะครับ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องนั่นเองอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ รากผักชีเดี๋ยวผมก็สับนิดนึงนะครับ พอละ แล้วก็เอาไปโขลกกัน ในครกครับ กระเทียมไทยเราใช้กระเทียมไทยไม่ต้องปอกเปลือกนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็พริกไทยพริกไทยเราใช้เป็นพริกไทยขาวอ่าแล้วครับโขลกให้ทุกอย่างเข้ากัน อ่าแล้วล่ะครับ ก็ เอาให้พอแหลกดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งไฟนะครับ แล้วก็ น้ำมันรำข้าวครับคนใส่น้ำมันรำข้าวนะครับ ลงไปในหม้อ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้ลงไปเลย พอกลิ่นเริ่มหอมแล้วนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลละลายแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่เรายังไม่ได้นะครับเราต้องให้สีเข้มๆเลยเดี๋ยวลองดูนะครับว่าประมาณแค่ไหนสำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอดเราต้องมีเต้าหู้นะครับเต้าหู้ผมใช้เป็นเต้าหู้ขาวบางคนจะใช้ที่เป็นขอบเหลืองๆก็ได้เหมือนกันผัดให้น้ำตาลปี๊บละลายนะครับเสร็จปุ๊บนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับเราใส่หมูลงไปเลยครับอันนี้ที่ผมใช้เป็นหมูสามชั้นนะครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็ใส่ไข่นกกระทาครับสูตรนี้นะฮะไข่นกกระทาต้ม ลงไปรวนนะครับผัดๆไปด้วยกันเลยอย่างนี้นะครับ นี่นะครับพอเขาเริ่มติดติดกันเป็นอย่างนี้นะครับเราเติมน้ำซุปลงไปได้เล็กน้อยก็รวนไปนะครับให้สีของไข่สวยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็เป็นเห็ดหอมผมใช้เห็ดหอมแห้งแต่เราต้องไปแช่น้ำก่อนแล้วก็สไลด์เป็นเส้นๆใส่ลงไปด้วยได้นะครับแล้วก็ปรุงรสครับก็ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสครับ สีของไข่สวยดีแล้วนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับสีประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเราเอาใส่เต้าหู้ลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำซุปที่เหลือลงไปนะครับ ทิ้งให้เขาเดือดนะครับระหว่างที่ เขาเดือดนะครับเราก็ช้อนฟองเขาไปเรื่อยๆหลังจากนั้นเราก็ให้น้ำห้วนลงประมาณสักเศษหนึ่งส่วนสี่ครับเคล็ดลับอีกอันนึงนะครับนี่มีเพื่อนแชร์มาให้นะครับเขาบอกว่าอร่อยมากเลยทำเนี่ยครับเจ้าใช้โป๊นะครับมาสับกับกระเทียมไทยแบบนี้นะครับเราก็ใช้จำนวนประมาณนี้นะครับเขาใช้โป๊กับกระเทียมเนี่ยนะครับมาผสมกันเลยครับแล้วสับเข้าด้วยกันหลังจากนั้นเนี่ยก็คือว่าเราก็เอาไปลวนในกระทะนะครับกับน้ำมันนิดเดียวเองให้เขากรอบๆแล้วเอาไว้โรยหน้านะครับ เอาละครับท่านผู้ชม สับจนเป็นลักษณะนี้นะฮะ น้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วกันแล้วก็ ใส่ไปเลยครับ แล้วเราใส่ไปตอนที่น้ำมันยังยังเย็นอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเผื่อเราใส่ไปตอนน้ำมันร้อนๆกระเทียมเจียวมันจะไหม้นะครับกลิ่นหอมแล้วนะครับเนี่ยท่านผู้ชมแต่ว่าผมใช้ไฟเบาๆกระเทียมยังไม่สุกนะครับ ในขณะเดียวกันส่วนอื่นๆนะครับท่านผู้ชมอันนี้ท่านผู้ชมไปทำเองได้ก็กุ้งแห้ง เอาไปทอดนะครับ การทอดกุ้งแห้งเวลาที่เราซื้อมาแล้วกุ้งแห้งเขาจะแห้งๆจริงๆนะครับถ้าเกิดเราไปทอดเลยเนี่ยออกมาแข็งป่องเลยนะครับท่านผู้ชมต้องเอาไปแช่น้ำก่อนแช่น้ำจนกุ้งแห้งเขานิ่มแล้วก็สะเด็ดน้ำจนเขาแห้งเอากระดาษซับๆนิดนึงแล้วก็ค่อยเอาไปทอดนะครับก็ออกมาเป็นแบบนี้ที่เหลือก็มีน้ำมันกระเทียมเจียวที่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาคลุกกับเส้นด้วยนะครับอ่าแล้วล่ะครับอ่ะมาคั่วตรงนี้ต่อ พอแล้วล่ะครับเพราะว่ายังจะได้เห็นสีของกระเทียมอยู่นะครับไม่ต้องทำให้จนแบบว่ากลายเป็นกระเทียมเจียวนะฮะ เพราะฉะนั้นพร้อมหมดแล้วผมนึ่งเส้นก๋วยเตี๋ยวหลอดกับถั่วงอกไปแล้วเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมมาดูกันดีกว่านี่ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวนิดหนึ่งครับ แล้วก็ใส่ถั่วงอกครับแล้วที่เหลือเราก็ใส่เครื่องของเราแล้วครับหลังจากนั้นนะครับเราก็โรยด้วยเมื่อกี้ครับใช้โป๊ที่เราผัดกับกระเทียมนะครับบางคนก็จะชอบใส่ซีอิ๊วดำนะครับแต่ซีอิ๊วดำเราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เสร็จแล้วครับใส่ผักชีเล็กน้อยพอสวยๆนะครับ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับเมนูนี้นะครับและแน่นอนนะครับสูตรอาหารของเราทั้งหมดแวะเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พลฟู้ดมาเฟีย ดอท คอม ครับเรื่องราวของเด็กเส้นก็ยังมีต่อในวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นเมนูอะไรรับรองว่าคุณผู้ชมต้องชอบอย่างแน่นอนแต่วันนี้ลาไปแล้วครับด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ